โรงเรียนบ้านโป่งอนิวัตรราษฎร์สามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต หนึ่ง บริหารงานโดย นางสาวปัทมาภรณ์ วิริยะวรพงศ์ โรงเรียนบ้านโป่งอนิวัตรราษฎร์สามัคคี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ สิบ จึงได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม โดยการขับเคลื่อนในกิจกรรมเสริมหลักสูตร ในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ มีเป้าหมายให้นักเรียนมีทักษะอาชีพด้านแปรรูปอาหารได้อย่างหลากหลายรูปแบบ สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน และเพิ่มรายได้ในอนาคตได้ กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านโป่งอนิวัตรราษฎร์สามัคคี ส่งเสริมการมีงานทำ มีอาชีพด้านการแปรรูปอาหารให้กับนักเรียน ด้วยกระบวนการเรียนรู้แบบ เอส ดี ร่วมกับกระบวนการบ้านโป่งโมเดล และวงจร พี ดี ซี เอ ในการวางแผนและพัฒนาอย่างเป็นระบบ A Analysis เชื่อมโยงกับ B Brainstorming เป็นการระดมความคิดเห็นจากนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน เกี่ยวกับวัตถุดิบท้องถิ่น สำรวจความรู้พื้นฐานของผู้เรียนเกี่ยวกับการแปรรูปอาหาร D Design เชื่อมโยงกับ A Awareness และ O Occupations ดำเนินการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่ปลูกฝังคุณธรรม ความตระหนักในอาชีพด้านอาหาร ออกแบบขั้นตอนการแปรรูปอาหารที่เหมาะสมกับยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ D Development เชื่อมโยงกับ N Network และ N Natural Material โรงเรียนมีการพัฒนาแผนการเรียนรู้และสื่อการสอน โดยร่วมมือกับชุมชน หรือกลุ่มอาชีพท้องถิ่น คัดเลือกและใช้วัตถุดิบธรรมชาติที่หาได้ในท้องถิ่น I Implementation เชื่อมโยงกับ P Practice โดยโรงเรียนดำเนินการสอนโดยให้ผู้เรียนได้ลงมือฝึกจริง เช่น การทำห้วยจ้อมันม่วง คุกกี้จากผลไม้พื้นถิ่น และฝึกทักษะซ้ำๆอย่างต่อเนื่องตามแผน E Evaluation เชื่อมโยงกับ G Goal Assignment มีการประเมินผลการเรียนรู้ทั้งด้านทักษะ ความรู้ และเจตคติ และตรวจสอบว่านักเรียนสามารถนำทักษะไปใช้ในชีวิตจริงได้หรือไม่ และมีความภาคภูมิใจในผลงานตนเองหรือไม่ ซึ่งนวัตกรรมดังกล่าวจะนำไปสู่การกำหนดการดำเนินการพัฒนาผู้เรียนตามบริบทของโรงเรียน มีแนวทางในการดำเนินการ ดังนี้ หนึ่ง วางแผน Plan มีการประชุมชี้แจง สร้างการรับรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการปฏิรูปการเรียนรู้ ซึ่งดำเนินการจัดการเรียนการสอนในกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้สำหรับนักเรียน จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยบูรณาการระหว่างหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับสภาพภูมิสังคมของโรงเรียน สอง ลงมือทำ ดู ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ สำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา ดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง กิจกรรมการแปรรูปอาหารจากมะพร้าว ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง กิจกรรมการแปรรูปอาหารจากฟักทอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม กิจกรรมการแปรรูปอาหารจากมันเทศ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ กิจกรรมการแปรรูปอาหารจากกล้วย ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า กิจกรรมการแปรรูปอาหารจากข้าวโพด ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กิจกรรมการแปรรูปอาหารจากมันม่วง สาม ตรวจสอบประเมินผลการดำเนินการ เช็ค มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบนิเทศการดำเนินงานกิจกรรม จัดทำเครื่องมือในการประเมิน ดำเนินการจัดเก็บข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล จากการจัดเก็บรวบรวม แจ้งผลการสรุปวิเคราะห์ข้อมูล ให้ผู้รับผิดชอบทราบเพื่อปรับปรุงพัฒนา และสรุปผลวิเคราะห์ข้อมูลของทุกกิจกรรม สี่ รายงานผลการดำเนินกิจกรรม แอค ครูผู้รับผิดชอบแต่ละกิจกรรม รายงานสรุปผลการดำเนินการเมื่อเสร็จสิ้นภาคเรียน ปีการศึกษา โดยตัดสินผลการเรียนตามจุดประสงค์ของกิจกรรม ผ่าน ไม่ผ่าน ประเมินความพึงพอใจของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการดำเนินกิจกรรมต่อเนื่อง ในปีการศึกษาต่อไป โรงเรียนได้มีการเผยแพร่ภาพกิจกรรมต่างๆ ผ่านสื่อออนไลน์ และจัดนิทรรศการนำเสนอผลงานโรงเรียนในสหวิทยาเขตบ้านบึงหนึ่ง และได้รับรางวัลชนะเลิศ ในงานศิลปหัตถกรรมอย่างต่อเนื่อง มาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน มีการขยายผลต่อยอดสู่ความยั่งยืน มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ถอดบทเรียนร่วมกันระหว่างผู้บริหาร ครู และนักเรียน เพื่อหาแนวทางแก้ไขและพัฒนาต่อไป